ศุภณัฏฐ์ฟอร์มเทพ โอ เอช ลูเวินจ้องดึงร่วมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเล็งคว้าน้องอีลิฟาน อิกซานฟานดี้ร่วมทัพ สตีเฟนลองจิลพร้อมลดค่าเหนื่อยจอซบเมืองทองยูไนเต็ดทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอล อี พี นี้แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยครับ เรียกว่าฟอร์มแจ๋วแหววสมราคาเจ้าดูมหัศจรรย์ของวงการฟุตบอลไทยจริงๆนะครับสำหรับเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวยิงทีมชาติไทยวัย สิบเก้า ปีนะครับที่เดินทางไปลงฝึกซ้อมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้พร้อมกับสุภชัยใจเด็ดแล้วก็รัตนากรใหม่คามิสองนักเตะรุ่นพี่สังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเจ้าตัวก็เดินทางไปร่วมเดือนแล้วนะครับและตอนนี้ก็มีการลงฝึกซ้อมแล้วก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมเยาวชนนะครับของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็โชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียวนะครับในการลงเล่นให้กับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นทีมระดับเยาวชนนะครับลงสนามพบกับไอสโตนพาร์คทีมในลีกระดับดิวิชั่นเก้านะครับของประเทศอังกฤษแล้วก็เกมนี้นะครับเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งและก็ที่สำคัญครับประตูที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ทำได้นะครับก็มาจากการสร้างสรรค์โอกาสแล้วก็การจ่ายของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาอีกด้วยนะครับโดยในเกมนี้นะครับมีรัตนากรใหม่คามิกองกลางคนสำคัญของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนนะครับที่ลงสนามด้วยก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับของเจ้าแบงค์เพราะว่าการเดินทางไปเก็บตัวแล้วก็ฝึกซ้อมกับสโมสรเลสเตอร์ครั้งนี้เนี่ยก็หวังว่าเจ้าตัวจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นนะครับก็เป็นความต้องการของทั้งประธานสโมสรอย่างคุณเนวินชิดชอบแล้วก็ตัวสโมสรเองก็ตามนะครับแล้วก็เป็นความหวังนะครับของคนไทยนะครับโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลไทยที่กำลังมองหาตัวตายตัวแทนของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาอยู่นะครับซึ่งการฝึกซ้อมเนี่ยผมก็ได้รับข้อมูลมานะครับว่าสตาฟโค้ชของทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบในตัวของศุภณัฏฐ์เหมือนตาเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมจากสตาฟโค้ชด้วยนะครับรวมไปถึงเจ้าการธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับก็มีการชื่นชมเจ้าแบงค์ด้วยเหมือนกันนะครับว่าฟอร์มการเล่นดีมากๆขณะที่อีกสองคนนะครับอย่างทางสุภชัยใจเด็ดแล้วก็รัตนากรใหม่คามิสภาพร่างกายก็ยังไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เล็กน้อยนะครับก็อาจจะมีโอกาสลงสนามน้อยกว่าทั้งสองคนนะครับซึ่งเจ้าแบงค์เนี่ยก็แสดงให้เห็นศักยภาพของตัวเขาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นความกล้าที่เล่นได้อย่างห้าวหาญเลยนะครับกล้าที่จะเลี้ยงจี้แล้วก็มีโอกาสสับไกยิงหลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่สามารถเป็นประตูได้นอกจากนี้นะครับความเร็วของเจ้าแบงค์รวมไปถึงความคล่องและก็เทคนิคความสามารถเฉพาะตัวก็ดีมากๆเลยนะครับหากอยู่กับระบบการฝึกซ้อมที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีมาตรฐานก็น่าจะทำให้เจ้าตัวพัฒนาฝีเท้า รุดหน้าไปไกลกว่านี้นะครับซึ่งด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับก็มีแนวโน้มนะครับว่าทาง โอ เอช ลูเวิน ครับสโมสรในเบลเยียมก็พยายามมองพัฒนาการของเจ้าแบงค์อยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าตัวเจ้าแบงค์ไปร่วมทีมต่อไปนะครับซึ่งทางสโมสร โอ เอช ลูเวิน นะครับก็พยายามเปิดโอกาสให้นักเตะไทยหลายๆคนนะครับได้มีโอกาสพัฒนาฝีเท้าแล้วก็ยกระดับฝีเท้าของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะล่าสุดก็มีนักเตะนะครับอย่างทางสิริมงคลรัตนภูมินะครับซึ่งเป็นเด็กกองกลางนะครับจากโครงการฟอกฮันนะครับรุ่นที่สามก็ได้มีโอกาสลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาแล้วด้วยนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นของเจ้าสิริมงคลเนี่ยก็ถือว่าได้รับความสนใจไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนี่เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าทาง โอ เอช ลูเวิน เนี่ยพร้อมที่จะอ้าแขนรับนักเตะไทยนะครับหากมีฝีเท้าที่ดีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนอกจากนี้เนี่ยการที่เจ้าแบงค์จะย้ายไปเล่นในต่างประเทศเนี่ยส่วนหนึ่งก็อยู่ที่เจ้าตัวด้วยนะครับว่ามีความทะเยอทะยานมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญทางสโมสรต้นสังกัดจริงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพร้อมเปิดโอกาสให้ทางเจ้าแบงค์ไปค้าแข้งในต่างประเทศกับ โอ เอช ลูเวิน หรือเปล่าเดี๋ยวก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าทางสโมสรเองเนี่ยในช่วงหลังอย่างคุณเดวิดชิดชอบก็พร้อมนะครับที่จะเปิดโอกาสให้นักเตะออกไปหาความท้าทายในต่างประเทศอย่างเจ้าพีสาระไข่ประโคนหรือว่าเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับที่ย้ายไปร่วมทีมคอนซาโดเรซัปโปโรในเจลีกญี่ปุ่นนะครับซึ่ง point หลักสำคัญนะครับหากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปล่อยศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยก็ต้องได้รับการการันตีนะครับว่าจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าต่อให้ย้ายไปเล่นในต่างประเทศแล้วก็ได้แค่ฝึกซ้อมไม่มีโอกาสได้ลงสนามก็ไม่ต่างอะไรกับการเล่นในเมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับเพราะหากย้ายไปแล้วก็ต้องมีโอกาสได้สัมผัสเกมแล้วก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการลงสนามเนี่ยก็ยังเชื่อว่ายังดีกว่าการฝึกซ้อมแล้วก็ไม่มีเกมเฉยๆครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอนาคตนะครับก็มาติดตามกันว่าอนาคตของเจ้าแบงค์เนี่ยจะย้ายไปเล่นในยุโรปกับ โอ เอช ลูเวิน ได้หรือเปล่าครับส่วนข่าวต่อมานะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับที่เราหยิบมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับซึ่งพวกเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับในการคว้าสองผู้เล่นตระกูลฟานดี้มาร่วมทีมนั่นคืออิริฟานฟานดี้แล้วก็อิกซานฟานดี้นะครับล่าสุดนะครับผมก็ได้รับการรายงานว่าทางสโมสรเนี่ยให้ความสนใจในตัวอีฮานฟานดี้นะครับหัวหอกซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของทั้งอิริฟานแล้วก็อิกซานฟานดี้ครับโดยทางอิฮานเนี่ยหัวหอกวัยสิบเก้าย่างยี่สิบปีนะครับเล่นให้กับสโมสรอัลบิเล็กนิงาตะนะครับซึ่งเป็นสโมสรในเอสลีกสิงคโปร์นะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นของดาวเตะรายนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่ายิงไปเก้าประตูในเอสลีกสิงคโปร์แล้วนะครับแล้วก็ก้าวไปติดทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่ตามรอยพี่ชายทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเจ้าอิวฮานเนี่ยยิงประตูในเอสลีกสิงคโปร์ครับครบยี่สิบประตูตอนอายุสิบเก้าปีสอง ร้อยห้าสิบ วันอีกด้วยนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มแรงของวงการฟุตบอลลอดช่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาก็เหลือสัญญากับทางอเมริกนิงาตะอีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับหลังจบปีนี้เจ้าตัวก็จะย้ายทีมได้ฟรีๆนะครับหากไม่มีการต่อสัญญากับสโมสรใน เอส ลีกต่อไปนะครับก็นั่นทำให้ทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็เล็งดาวเตะรายนี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทางฟานดี้อามัดซึ่งเป็นคุณพ่อของทางยูฮานอิลิฟาและก็อิกซานเนี่ยก็มีความสนิทสนมกับโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัทรพงศ์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแล้วก็สองพี่ชายของอิวฮานเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในการเล่นในเมืองไทยนะครับก็น่าจะเป็นทางที่ดีนะครับที่เจ้าตัวเลือกมาเล่นในเมืองไทยในอนาคตนะครับหาก บี จี ได้ตัวมาร่วมทีมจริงๆก็น่าจะทำให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าดาวเตะรายนี้เนี่ยเป็นนักเตะในโควต้าอาเซียนนะครับแต่ว่าฝีเท้าแล้วก็รูปร่างหน่วยก้านเนี่ยเหมือนนักเตะในทวีปยุโรปเลยทีเดียวนะครับดูตัวอย่างอย่างทางอิกซานฟานดี้ก็ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์แล้วก็ร่างกายอันบึกบึนเนี่ยทำให้ยิงประตูให้กับ บี จี เป็นกอบเป็นกำในช่วงเลกสองฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจของ บี จี แล้วก็ทางยูฮานฟานดี้นะครับติดตามอนาคตเร็วๆนี้นะครับเราอาจจะได้เห็นสามพี่น้องทั้งอิริฟานอิกซานและก็อิวฮานมาอยู่ในทีมเดียวกันกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับส่วนข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวสุดท้ายซึ่งเป็นข่าวอัปเดตกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวการซื้อขายนักเตะของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งเสียวิลเลียมพ็อปไปนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเขาก็มีการโพสต์ข้อความนะครับว่าต้องการแยกทางกับเมืองทองยูไนเต็ดทำให้ทางสโมสรเนี่ยต้องเดินหน้าหานักเตะในโควต้าต่างชาติแล้วก็นักเตะในเกมรุกเข้ามาเสริมทัพนะครับแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบีบบังคับนะครับให้กับเมืองทองต้องเร่งปิดดีลเพราะว่าทีมมีการเข้าแคมป์ pre-season กันแล้วนะครับแล้วก็การเตรียมทีมของเมืองทองเนี่ยเดินหน้าไปไกลมากแล้วนะครับหากนักเตะคนใหม่เนี่ยเดินทางมาช้าเนี่ยก็อาจจะทำให้การปรับตัวกับทีมโดยเฉพาะการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี่มีความช้าด้วยนะครับล่าสุดก็มีรายงานนะครับว่าทางเมืองทองเตรียมที่จะคว้าสเฟนลองจิลครับปีกขวาจอมเก๋าเข้ามาร่วมทีมแล้วนะครับโดยทางสเฟนลองจิลเนี่ยเพิ่งหมดสัญญากับราชบุรีมิตรผลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเขาลงเล่นให้ราชบุรีมิตรผลมาสามฤดูกาลติดต่อกันนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดนะครับแล้วก็เจ้าตัวก็เดินทางกลับมายังประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งปีกขวาวัยสามสิบสี่ปีฤดูกาลที่แล้วลงสนามไปทั้งสิ้นในศึกบอลลิโวไทยลีกยี่สิบแปดนัดนะครับยิงไปสี่ประตูก็ถือว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เจ้าตัวยืนยันแล้วนะครับว่าพร้อมจะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมานะครับจากที่เคยรับกับราชบุรีถึงสามเท่าเพื่อย้ายมาร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าจะเป็นนักเตะในโควต้าต่างชาตินะครับที่จะเข้ามาแทนวิลเลียมพ็อปก็ถือว่าเป็นดีลที่ค่อนข้างที่คุ้มค่านะครับหากเมืองทองคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมจริงๆนะครับแม้ว่าจะอายุสามสิบสี่ปีแต่ว่าตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ทางสเฟนลองจิลเป็นนักเตะในตำแหน่งปีกขวาอยู่แล้วแล้วก็เมืองทองค่อนข้างที่จะขาดนักเตะตำแหน่งนี้มาหลายปีเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะพยายามขยับตัวนักเตะหลายต่อหลายคนไปเล่นในตำแหน่งนั้นก็ยังไม่ลงตัวสักทีแต่ว่าลองจิลนี่แม้อายุเยอะแต่ประสบการณ์ความสามารถโดยเฉพาะการเปิดบอลยังดีอยู่นะครับเพราะว่าฤดูกาลหน้าทางเมืองทองจะยังคงมีเฮรี่อาริเย่อยู่นะครับซึ่งเป็นนักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศดีอยู่แล้วนะครับหากมีตัวป้อนดีๆอย่างทางเอกฤทธิ์ปัญญารวมไปถึงสเฟนลองจิลก็น่าจะทำให้เกมรุกของเมืองทองมีความดุดันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งหากทุกอย่างลงตัวก็น่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงสุดสัปดาห์นี้หรือว่าต้นสัปดาห์หน้าก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นคุยแป๊บเรื่องบอลที่นำมาฝากกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้เลยครับ